โปรแกรมจับหน้าจอ oCam นะครับ โปรแกรม Capture หน้าจอนะครับ อ่า เป็นอย่างนี้ครับผม คลิกเข้ามาก็จะมีกรอบอย่างนี้เลย อันนี้นี่ก็จะ select แบบว่าขยายอย่างนี้ได้ครับผม ก็เอาหน้าจอที่เราจะ Capture นะครับ ที่กรอบอย่างนี้ได้ มาดูที่ Setting กันบ้างนะครับผม ที่ Option นะครับ ตรงนี้ก็เอาปรับ frame rate ได้ ปรับคุณภาพได้นะครับ อืม Keyframe นี่อะไร อ๋อ นี่ bitrate เสียงครับผม เอา bitrate เยอะๆหน่อยก็ได้ Keyframe นี่ผมว่าเอาไป ยี่สิบห้า เลยก็ได้นะ ที่ Record อันนี้เป็น Mouse Effect ถ้า Enable ไปก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ปรับได้เท่านี้ครับผม มาดูที่ Sound ตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้นี่เลือกได้ว่าจะให้มันเอาเสียงของระบบเข้าไป อันนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับของ Sound Card ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลอง Capture นะครับ ผมตีกรอบไปแล้วนะเนี่ย เห็นไหมกรอบเขียวๆเนี่ย เขียวๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ไมค์พูดด้วยนะครับ ไมค์ผมอาจจะมี noise หน่อยนะ อืม อ้าว Capture เลย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่กำลัง Capture อยู่นะครับผม ตอนนี้ผมเข้า Google นะครับผม เสียงไมค์ผมอาจจะมี noise หน่อยนะ ตอนนี้ไม่เห็นแถบ Start นะครับ เพราะว่าผมตีกรอบแค่ตรงนี้จากตรงนี้นะครับผม อืม เดี๋ยวผมจะลองเปิด YouTube ดูแล้วกัน ถ้าเราเปิดคลิปสักอันหนึ่งอย่างเงี้ย เสียงมันจะออกมาไหมนะครับ อืม อืม เวลาคลิกนี่จะมีสีเหลืองด้วยนะ ลองเปิดคลิปนี้ดู อ่า เสียงก็จะออกมานะครับผม พอ Capture เสร็จแล้วจะหยุด Capture ก็มาที่โปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Stop พอ Capture เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเปิดไฟล์ที่ตรงนี้ครับผม Open มาก็จะได้ไฟล์เราก็มา นี่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ โอ้โห เสียงจี่ เสียง noise ฮัลโหล ฮัลโหล นี่กำลัง capture อยู่นะครับผม ตอนนี้ผมเข้า Google นะครับผม โอ้เมาส์เมาส์เราจะมีสีเหลืองด้วยนะครับผม พอที่ผม capture YouTube มาก็จะมีเสียงด้วย
นี่ดู
อ่า เสียงก็จะออกมานะครับผม อ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ